นี่ไง นั่น นั่น โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าต้นฟิชชิ่งกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็ว่างนะครับ หลังจากส่งลูกเสร็จก็เดี๋ยว วันนี้ก็มาคนเดียวคู่หูทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวลองล่าหมายข้างทางดูครึ่งวันนะครับ ว่าจะได้ผลงานหรือเปล่า ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วไปเจอกันหน้าหมายครับ ก็เดี๋ยวลองตรงนี้ก่อนนะตรงนี้เป็นน้ำขังนะครับ ก็ชุดที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับ รอก Abu promax สาม คัน Akira Bigbang แปดสิบเจ็ด นะครับ สาย พี อี Weebass หนึ่งจุดห้า แล้วก็กบยางทวิน รุ่นเก่านะครับ ก็เดี๋ยวไปลองติดตามรับชมดูครับ ตรงนี้ก็ต้อง ค่อยๆเคาะ ค่อยๆลากช้าๆนะครับ เนื่องจากมันมีหญ้า ก็ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ ประมาณเกือบแปดโมง แต่ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมครับ หาตัวยาก ปลามันน่าจะ จับคู่หมดนะครับ ส่วนมากเจอก็จะเจอไอ้ป๊อกตัวเล็กๆนะครับ เสียดายครับวันก่อนไปถ่ายมาคลิปหนึ่งดันไปลบ มีน้าๆคนไหนเป็นแบบผมไหม อยู่แบบว่าอยู่เฉยๆ ไม่มีอะไรนะ แต่ ตกปลาทีไรปวดท้องทุกทีเลย หมายนี้ก็ต้อง เปลี่ยนเหยื่อเป็นใบสปินเดี่ยวนะครับ เนื่องจากว่า ข้างล่างมันเป็นเป็นเหมือนหญ้าตายครับ หญ้าที่เขาตัดแล้ว มันกองกอง พอใช้ใบคู่มัน มันไปเกี่ยวโอ้ขึ้นมานะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นใบเดี่ยว ใช้เป็น แอร์ไลน์แล้วกัน ลองใช้เป็น แอร์ไลน์นะครับ เนื่องจากใช้ที่มันมีใบสปินแล้วมันจะไป พันกับหญ้านะครับ เนี่ยนี่ขนาดว่าไม่มีใบสปินนะเห็นปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนมีตัวครับ เหมือนมีตัวตามเหมือนมีตัวตาม นั่นไง นั่นไง นี่ไง โอ้โหหลุดครับ โอ้โหผมว่าแล้วมันมีตัวตามเห็นป่ะ แต่ว่าด้านล่างมันเนี่ย อุปสรรคเนี่ย ยามเยอะ ผมส่งนานไม่ได้นะครับ จริงๆ ถ้าให้ดีส่งนิดนึงนะครับไอแอร์ไลน์เนี่ย แต่ว่ามันส่งไม่ได้ มัน มันเอาไปพันเนี่ยเนี่ยขนาดผมส่งแป๊บ ส่งแป๊บเดียวนะโอ้โหดูดิ ติดหญ้ามาเต็มเลย จะได้เอาไหมเอาไหมเผื่อมันยัง เผื่อมันยัง หิวก็หาย อาจจะมีนะนะบางท่านสงสัยนะครับทำไมผมชอบวัดเอียงนะครับวัดแบบวัดไปด้านข้างอะไรเงี้ยคือผมวัดตรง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 แบบขึ้นเงี้ยขึ้นตรงๆเนี่ยผมวัดไม่ไม่ถนัดนะครับ ถ้าวัดแบบนั้นแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันไม่มีแรงอะครับมันเลย ไม่ถนัดมันไม่เหมือนกับเวลา ผมวัดแบบเอียงนะผมถนัดกว่า แล้วผมรู้สึกว่า มันมีแรงกว่านะครับ ลองขยับมาอีกนิดครับ เมื่อกี้เห็นน้ำไหวๆไม่รู้ ไม่รู้ใช่ปลาเปล่าลองตีดู
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing
ลองช่องนี้
in, there ain't no point in
ช่องนี้ก็สวยครับ
living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming, okay, it's a dream. And I pray as a One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay. I just visit, have no shame. I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
อุ้ยอุ้ยตัวตาม ตัวเล็กตัวเล็ก โอ้ยนูนมาเลย
They want the best of me now, best of me now, best of me now,
ตัวน้อยนะครับ เหยื่อ น่าจะใหญ่กว่าตัวมันอะ นั่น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  โฉบไม่โดน น่าจะตัวเล็กจัดนะครับ ข้าวจัด มีปลาขึ้นนะ
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen.
ก็ ไปยืนติด
It takes devotion to stay composed, man.
ตลิ่งมากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวปลาเห็น
Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on, need a handout. I already stand out, starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Making by the grand now, feeling in command now.
เมื่อกี้ผม เห็นปลาขึ้นนะ
They're looking right at me to see if I succeed, to see if I believe.
ไปไหนวะ
They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
อืม ได้ยินเสียงกัดอยู่ใกล้ๆ นั่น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  นั่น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  นั่น นั่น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  นั่นมาแล้วครับ นั่น เจ้าป๊อกน้อย ป๊อกน้อย หลุดแล้วนะครับ ติดนิดเดียวอันนี้ก่อน ก็ตัวเล็กครับตัวเล็ก ก็เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ ตัวเล็ก ไม้ขีดหนึ่งได้ครับ ปล่อยไป เออ เรียบร้อยก็ถือว่ารอดแห้วแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองหาตัวต่อไปกันดูครับ นี่มันก็เป็นร่องน้ำขังอยู่ติดถนนเลยนะครับ สวยดีลองโยนดูเล่นๆครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll Finding life along the way,
สุดนะ เห็นตรงนี้นี่น้ำมันสวยดีนะลองตีดู
melodies we haven't played.
ปกติน้ำมันจะ
No, I don't want no rest.
ขุ่นสีชาเย็นเลยนะครับ
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled.
โอ้ ไม่โดน กัดไม่โดนนะตัวใหญ่ ไซส์ใช้ได้เลย โอ้โห สองทีนะไม่โดน ไซส์ใช้ได้เลยครับ ไหนแล้ววะ หาย ไหนเนี่ย ใหญ่ครับ โอ้โหใหญ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่ครับต้องใช้ gripper เอาจนได้นะ กัดโอ้ กัดอยู่สองสามทีนะครับ ไม่โดน เต็มปากครับผม โอ้ย เกือบโลนะตัวนี้ น่าจะมี แปดเก้าขีดนะครับ เต็มปากใหญ่มาก เนี่ยดู ก็ตื้ออยู่สักพักหนึ่งนะฮะ ก็กัดอยู่สองสามทีก็กว่าจะโดนนะครับ ก็ตีก็เคาะไป ก็เห็นแล้วแหละน่าจะมีไซส์ ก็เอาจนได้ครับ เดี๋ยว ลองหาตัวต่อไปครับผม เดี๋ยวลองตีดูใหม่ครับ เผื่อมี เพื่อนๆมันนะ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอ้โห ขยับตัวเริ่มเลยครับ ไม่ไม่ไม่ ขยับตัวเริ่มเลย ตุ้ม ยัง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  เอาไฟฟ้าเลยนะครับ โอ้ย ดูจากน้ำตัวใหญ่นะ โอ้โห ขาด มาครับเอาใหม่ โอ้โหเสียดายมาก ไซส์โลต้องมีครับ ขาดโอ้โห เสียดายมากๆ เผื่อมันเอาอีกนะครับ ลองดู มีขยับนะมีขยับ มีขยับมีขยับ ถอยก่อน มันเอาเหยื่อหมานผมไปนะครับ เอาเหยื่อหมานผมไป ก็เดี๋ยวลองดูตรงนี้ครับ มันเป็นเหมือนแอ่ง มันเป็นเหมือนแอ่งเล็กๆนะครับ โอ้โห โอ้โหกัดติดกระชากเลยนะครับ โอ้โหผมไม่ทันตั้งตัว กัดเสร็จกระชากเลยครับ ใหญ่ครับใหญ่ อือหืออะไรเนี่ยวันนี้ ครับผมก็วันนี้ก็เวลาหมดหมดเวลานะครับก็ได้สองแต้มนะครับได้สองแต้มตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่งปล่อยไปนะครับเสียดายตัวใหญ่สองตัวขาดตัวหนึ่งแล้วก็หลุดตัวหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับครั้งหน้าจะไปเจอกันที่หมายไหนก็คอยติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ